มาครับมาครับ เห็ดละโงกเริ่มออกแล้วพี่น้องมาเด้อ มาเก็บเห็ด เห็ดละโงกเห็ดละโงก มีสามไข่ครับกำลังแตกขึ้น อยู่ว่าบ่เอิญมาเด้อ นี่ครับเก็บ ขี้เก่าเขา ไปหาต่อไปครับ อึ๊บ อ่าครับท่านผู้ชม โอ้จุ่มใหญ่ครับจุ่มใหญ่จุ่มนี้ใหญ่มาก จุ่มนี้ใหญ่มากจริงๆ โอ้เออ โอ้ ไกลแล้วไกลเต็มตาแล้วเต็มตาบ่มื้อนี้ รอรุ่นครับ ยังครับยัง มาหลังไอ้แก้ว อีกสองจุ่มใหญ่ๆครับผม โอ้แฟดจังไหนมา มืด เออนี่ สองจุ่มก็อีกโอ้ไม่สองจุ่ม หนึ่งจุ่มก็อีก หนึ่งบาน เป็นบานประตูนะ บานเห็ด อืม เกี่ยเลย อืมสวยมาก มีอีกไหม มีอีกไหมเธอ น่าจะหมดแล้วก็ละมั่ง อันนี้เห็ดผึ้งหวานครับท่านผู้ชม เห็ดผึ้งหวานอร่อยมากโลละสามร้อยเหมือนกัน มันจีกึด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 อร่อยกว่าเห็ดละโงกกับเห็ดปวกอีกครับ ต้องลองกินบ้างเด้อ มีประโยชน์พร้อม ไฟข่อยเริ่มน่าสิหมดแล้ว มาดูดอกนี้กันครับท่านผู้ชม อืมแตกแล้วเลย อืมดู มันบานมันจิ มันมันขึ้นมามันจิบานเลย มันพร้อมบานเนี่ย อืม มันพร้อมบานจากใต้ขี้ดินแล้วนะครับ อืมขึ้นมาพร้อมบานเลย นี่เป็นหยังคือว่าเห็ดมันบานได้ นี่แหละ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ